สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเว็บของ tamjaibet นะครับ สามารถ bet X ตามใจสร้างมาตรฐานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเว็บ tamjaibet กันแล้วกันนะฮะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับหวยนะครับ เรามาเป็นคาสิโนเป็นเกมสล็อตแล้วก็กีฬานะครับ แต่วันนี้เรามาในรูปแบบของเกมสล็อตนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ในหน้าของเกมสล็อตนะครับจะมีทั้งหมด 4 ค่ายนะครับนะที่เป็นค่ายยอดนิยมมาเลยทีเดียวนะครับจะมีค่าย Joker Gaming นะครับ Pocket Gaming Black Magic Play แล้วก็ Ho Play นะครับแต่วันนี้เรามาในรูปแบบของ Pocket Gaming นะครับนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปแนะนำกับเกมนี้เลยครับนะเกม Cocktail Night นะครับ Cocktail Night นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเกม Cocktail Night นะครับว่ามีความประวัติความเป็นมายังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับต้องบอกเลยว่านะครับ ผู้สร้างของเกมเกมนี้นะครับนะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณเป๋ยจิงนะครับคุณเป๋ยจิงนี่คือทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับนะทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งนะฮะนะ เธอก็มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วแหละนะครับในการทำเครื่องดื่มค็อกเทลต่างๆ นานานะครับนะแต่ก่อนอื่นนะครับจะต้องพามาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตารางการจ่ายนะครับนะตารางการจ่ายนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตามสัญลักษณ์ตามนี้เลยแล้วกันนะฮะแล้วก็มาดูฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์หลักๆจะเป็นตัวคูณนะครับนะเปลี่ยนขอบทองเป็นตัว Y ใต้ Y จะมีตัวคูณอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะอ่ะกดเข้าไปครับนะเอาพูดถึงแม่นางเปยจิงต่อนะครับแม่นางเปยจิงก็เป็นบาร์เทนเดอร์นะครับแล้วนางก็พยายามจะหา signature ของตัวเองให้เจอนะครับนะ แล้วมีวันหนึ่งนะครับนางไปเจอข่าวลือมาจากบาร์แห่งหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Cocktail Night นะครับ Cocktail Night นะครับซึ่งแบบอยู่ในตรอกริมชายแดนเลยนะครับแล้วเจ้าของร้านร้านนี้บอกเลยว่าเป็นสุดยอดฝีมือแห่งการทำค็อกเทลนะครับจนได้รับฉายาว่าปรมาจารย์ค็อกเทลเลยนะครับ เธอก็เลยตามหาเลยนะครับตามหาตามหาจนเจอนะครับนะตามหาจนเจอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อ free game กันก่อนนะครับ150 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์กันด้วยนะฮะว่าจะเป็นไงนะครับนะนี่ครับได้รับ scatter 3อันนะครับถ้าเราได้รับ scatter 4อันนะครับจะเข้าสู่โหมด free game ไปเลยนะครับนะจะเข้าสู่โหมด free game ไปเลยนะครับนะถ้าได้4 scatter นะครับจะได้10 free game 5 scatter ได้12 free game นะครับนะหลังจากนั้นนะครับเธอนะครับ ก็ไปหาบาร์นี้เลยนะครับ ไปหาจนเจอนะครับนะพอเจอเสร็จปั๊บเธอก็ไปขอฝึกงานเลยนะครับนะขอฝึกงานเป็นเด็กฝึกงานที่ร้านนั้นเลยนะครับ แต่เจ้าของร้านนี่ค่อนข้างเนียบมากๆนะครับ เนียบมากๆนะครับ อ่ะเรามาดูฟีเจอร์กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นมันจะเปลี่ยนเป็น Y ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ Y จะมีตัวคูณอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวคูณจะเอามาบวกรวมกันนะครับ แล้วเอาไปคูณกับรางวัลที่เราได้นะครับ แล้วก็จ่ายให้กับเรานั่นเองนะครับนะค่อนข้างเนี้ยบพูดถึง บาร์ที่เธอไปทำงานต่อนะครับ บาร์นั้นค่อนข้างเนี้ยบเลยนะครับ แต่เธอก็ใช้ความพยายามการทำงานอุตสาหะต่างๆ นานานะครับนะ เพื่อให้ได้เคล็ดลับสูตรลับนะครับนะ และเธอก็ประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับ จากการทำงานหนักของเธอนั่นเองนะครับ จนเธอได้รับชื่อเสียงมากมายนะครับนะ จนเธอได้รับชื่อเสียงมากมายนะครับ จากการทำงานนั่นเองนะฮะจนมาเป็น ต้นแบบในการสร้างเกมเกมนี้ขึ้นมาจากคุณเป๋ยจริงนะครับนะ แล้วค็อกเทลของเธอนะครับได้ตั้งชื่อนะครับเป็นค็อกเทลที่แบบพิเศษมากๆนะครับชื่อว่า Kiss and Angel นะครับ Kiss and Angel นะครับนะเป็นค็อกเทลของเธอเองเป็น signature ของเธอเองที่เธอทำความสำเร็จนะครับนะประสบความสำเร็จมากๆในด้านค็อกเทลจนมาเป็น ที่มาของเกมเกมนี้นี่ครับผู้สร้างได้หยิบจับเรื่องราวตัวนี้มาทำเป็นเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดู feature กันต่ออีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับนะ เรามาดูกันครับโอเคนะครับการเข้า feature ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ scatter นะครับ4 scatter ได้10 free game 5 scatter ได้12 free game นะครับนะนี่คือการเข้า feature นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับอุ้ยสามันนะฮะและสังเกตตัวคูณด้านล่างนะครับมันจะบวกรวมกันนะครับแล้วคูณกับรางวัลที่เราได้นั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะฮะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วข้อเสียเกมนี้ต้องตินิดนึงเลยนะครับต้องตินิดนึงเลยเนื่องจากว่า เวลาเข้า free game นี่ค่อนข้างยากนะครับนะถึงได้มีปุ่มซื้อ free spin ตัวนี้ขึ้นมานะครับนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วแบบต้องบอกเลยว่ายากมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะแต่ว่าเข้ามาแล้วค่อนข้างคุ้มนะครับนะในกรณีที่หมุนแล้วออก4 scatter อย่างนี้นะครับเข้ามาแล้วบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นตัวคูณไหมครับมีต่อไปนะครับถ้า Y ออกมานะครับจะเป็นคูณ8คูณ12เห็นไหมครับนี่ครับคูณ12ครับนี่แหละครับเห็นไหมฮะโอ้โหแล้วดูครับคูณ8ไปอีกครับ ถ้ามันได้2อันนะครับนะมันจะมาบวกรวมกันแล้วคูณเลยนะครับโอ้โห บอกว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ฟีเจอร์เกมนี้สุดยอดมากๆอู้แล้วดูกันจังหวะนี้ครับ3แถวครับไม่ต้องกลัวแล้วครับโอ้โหคูณ40ครับ160เลยครับโอ้โห นี่นะครับสุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับการพนันมีความเสี่ยงนะครับนะก็สมควรศึกษาข้อมูลให้แต่ละเกมให้ดีก่อนนะครับแต่ละชิ้นให้ดีก่อนก่อนที่จะลงทุนนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Cocktail Night นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเกม Cocktail Night จากค่าย PG Soft นะครับนะผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆจากเว็บ tamjaibet นะครับระบบใหม่รวดเร็วทันสมัยปลอดภัยบริการ 24 ชั่วโมงนะครับนะ